คุยเรื่อง ฮะ คุยเรื่องสุขภาพดีกว่า นี่ มีเรื่อง จะเล่าให้ฟังนะฮะ ไหนมีใครแพ้กุ้งไหมครับทีนี้ ใครแพ้กุ้งไหมฮะ แพ้กันเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮะ แพ้ทาง คือแพ้ทางไหนล่ะฮะ อ๋อแพ้ทางฤทธิ์ แหม มีใครแพ้กุ้งบ้าง แพ้แบบไหนผื่นขึ้น ผื่นขึ้นใช่ไหมฮะ คันใช่ไหมผื่นขึ้นคัน แค่นี้ใช่ไหม เป็นไข้ด้วย นี่มีประสบการณ์ชีวิตมาจะเล่าให้ฟัง มันน่าตื่นเต้นมาก คือเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะเป็น ก็ต้องมาเป็นนะฮะ คือ ก่อนหน้านี้เป็นคนไม่รู้ตัวตัวเองมาก่อนว่าแพ้กุ้งนะฮะคือก็กินกุ้งมาทั้งชีวิตนะ แต่แบบว่าเวลากินกุ้งก็จะมีผื่นคันๆขึ้นแบบเม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ยแต่ไม่เอะใจอะไร เราก็หลอกตัวเองว่าเราเนี่ยไม่ได้แพ้หรอก เพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้เราจะไม่ได้กินกุ้ง ถูกไหมฮะถ้าเราแพ้เราจะไม่ได้กินกุ้งเพราะฉะนั้นเราต้องหลอกตัวเองว่าเราไม่ได้แพ้กุ้ง ก็หลอกตัวเองมาตลอด เสร็จปุ๊บล่าสุดเนี่ยไปอยู่อุดรมาไปวนที่อุดร เพื่อนพาไปกินร้านขายกุ้ง คือร้านนี้เป็นกุ้งโดยเฉพาะเลย ทุกเมนูเป็นกุ้ง วันนั้นก็กินแต่กุ้ง เสร็จปุ๊บ กินเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมง อยู่ดีปวดท้อง ปวดท้องขึ้นมาแบบปวดท้องแบบ กระทันหันปวดท้องเหมือนปวดอึอะฮะ บอกทำไมวะ คือปวดท้องก็คือตอนแรกคิดว่าปวดท้องธรรมดาคิดว่ากินเยอะ ก็เลย เพื่อนบอกว่าเนี่ย เราอยากไปกินไอติมต่อ ก็เลยแบบ เอาไปยังไหวอยู่ตอนนี้ยังไหวอยู่ ก็ไปกินไอติมกับเพื่อนทั้งที่ตัวเองปวดท้องมากพอจอดรถถึงห้างปุ๊บไปกินที่ห้าง จอดรถถึงห้างเฮ้ยไปกินกันก่อนเลยนะเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ระหว่างทาง เดินผ่านนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เราก็ว่าเอาแล้ว ปวดท้องมากด้วย แต่วันนั้นคือใส่แค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าแตะ แล้วไปต่างถิ่นเขาจำไม่ได้หรอก มั่นใจมากนะครับเราก็เดินเดินไปคนเดียวก้มก้ม ก้ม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  เฮ้ย ผ่านมาได้ คือหมายว่าน้องเขาไม่ได้เอะใจอะไรเขาอ๋อสงสัยคงไม่ใช่วัยของเราแล้วแหละเป็นเด็กมัธยมประมาณมัธยมต้นเงี้ย ผมก็ไปเข้าห้องน้ำคือปวดท้องมาก ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ กระชับเวลาครับ ผมยังถ่ายไม่สุดเลย ปวดท้องมากถ่ายไปประมาณครึ่งชั่วโมงคือมันไม่ใช่ปวดท้องธรรมดานะอันนี้ เดินออกมา เด็กกลุ่มนั้นฮะ ยังคงนั่งรอด้วย แววตาที่แบบว่าพี่ฤทธิ์แน่นอนเลย คือเข้าห้องน้ำ ตรงๆก็ขี้มา คือขี้มา ประเด็นคือไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนานมาก เกือบครึ่งชั่วโมงได้ น้องยังนั่งรอ น้องก็เลยเข้ามา พี่ฤทธิ์ใช่ไหมคะ อ๋อใช่ครับ หนูรอพี่นานมากเลยค่ะ อ๋อครับครับหนูขอถ่ายรูปได้ไหมคะ เอาเลยครับน้องรอนานขนาดนี้ก็ไม่ให้ถ่ายได้ยังไงแล้วแหละก็ไม่รู้แล้วก็ให้น้องถ่ายรูปไป จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกก็ให้เพื่อนกินไอติมเดินถึงร้านไอติมไม่ได้กินด้วยยังปวดท้องอยู่ปวดท้องไม่หายสักที กลับมาห้องกลับมาบ้าน ยังปวดท้องอีกตอนแรกคิดว่าอาหารเป็นพิษแน่เลยหรือว่าอาหารแบบไม่สะอาดแน่เลยนะครับยังปวดท้องอีก ก็เลยเข้าห้องน้ำอีก2รอบตอนนี้ถ่ายรวมกันไปแล้ว3รอบ เสร็จปุ๊บ มาเข้ารอบที่4เอ๊ะเราต้องมานั่งนึกตำราแล้วแหละว่าการปวดท้องแบบนี้เนี่ยมันเป็นโรคอะไรได้บ้าง อย่างนี้มานั่งคิดไป คิดไปคิดมาเอ๊ะ ถ้าเป็นแพ้อาหารเนี่ยเพื่อนคนอื่นแล้วเอ้ยถ้าเป็น อะไรนะอาหารเป็นพิษ food poisoning จะนึกออกแต่ภาษาอังกฤษถ้าเป็นอาหารเป็นพิษเนี่ยเพื่อนเราทุกคนก็ต้องมีอาการเหมือนกันนี่เพราะฉะนั้นไม่น่าใช่ เอ๊ะ ถ้าเป็น ท้องเสียติดเชื้อจากอาหารไม่สะอาดเฮ้ยเราต้องมีไข้สิไม่น่าใช่ เอาแล้วคิดไม่ออกระหว่างปวดท้องก็นั่งคิดสุดท้ายเอ๊ะ ทำไมคันวะ คือตอนนี้นั่งอยู่บนส้วมนะฮะนึกภาพ คือนั่งส้วมอยู่แล้วแบบกำลังคิดทำไมคันวะ ก็เลยเริ่มเกา แล้วประเด็นคือ ส้วมที่เข้าไฟดับ คือเป็นห้องมืดๆคือเป็นส้วมในห้องเพื่อนมันไม่ซ่อมไฟนะฮะแล้วไฟดับ ตายแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราผื่นขึ้นจริงไหมแต่เราคันทั้งตัวแล้ว เอากล้องมือถือเปิดมือถือมาเปิดไฟฉายแล้วก็ส่องไล่ตามตัว มีตรงไหนเป็นผื่นขึ้นบ้างเฮ้ยมีผื่นขึ้นจริงว่ะแต่ไม่เยอะเอ๊ะถ้าเราเป็นแพ้กุ้งแบบรุนแรงคือวิธีการวินิจฉัยแพ้กุ้งแบบรุนแรงคือจะต้องมี4อาการ1คือ ผื่นขึ้น ผื่นคันขึ้น2คือจะต้องมีอาการหายใจหอบเหนื่อยอยู่ดีทางเดินหายใจอุดกั้น3คือ ความดันตก4คือปวดท้อง ต้องเอาอาการ2ใน4ถึงจะวินิจฉัยว่าเป็นแพ้แบบรุนแรง ซึ่งนี่โรคประจำตัวคือหอบหืด คือถ้าเป็นแพ้แบบรุนแรงขึ้นมาเนี่ย คือตายคาที่แน่นอนเพราะว่า ทางเดินหายใจมันจะบวมและอุดกั้นและ อันนี้คือเป็นโรคที่ถือว่าเป็น emergency ในทาง แพทย์นะฮะทุกคนต้องรู้ไว้นะฮะ ทางเดินหายใจมันจะอุดกั้นและก็คุณถ้าเกิดคุณไม่ได้รับการฉีดยาที่เป็นยารักษาเฉพาะภายในทันท่วงที ตาย อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะคือตายถ้าคุณเป็น เสร็จปุ๊บ นี่ก็ปวดท้องอ้าวได้1อันแล้ว แต่ผื่นขึ้น 2-3 เม็ดไม่น่านับไหมอ่ะ ใช่ไหมไม่น่านับไหมก็เลยว่าเฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะก็เลย เช็ดก้น บอกทำไม เมื่อเสร็จแล้วก็เลย ออกจากห้องน้ำแล้วกันท้องก็ยังปวดอยู่ เปิดประตูห้องน้ำออกมาเจอกระจกแค่นั้นเลยฮะพร้อมกับไฟสว่าง คือตอนนี้หน้าบวมแดงไปทั้งหน้าแล้วตอนนี้คือแบบครึ่งตัวบนของฤทธิ์นี่คือที่สองคือสองข้างล่างไงเพราะเราเห็นได้แค่ข้างล่าง แต่ว่าพอมาส่องกระจกคือครึ่งนี้ขึ้นไปบวมแดงหน้าบวมตาบวมปากบวมไปหมดแล้วคือก็เลยบอกเพื่อนวินิจฉัยแล้วนี่คือวินิจฉัยจริงเลยว่า anaphylaxis รู้จัก anaphylaxis กันไหมฮะ ไม่รู้จักคือแพ้แบบรุนแรงผมนี่ เดินใส่กางเกงอย่างรวดเร็วแต่งตัววิ่งไปหาเพื่อนหมอด้วยกันพูดคำเดียวเฮ้ย กู anaphylaxis ว่ะ ทุกคนครับนั่งอ่านหนังสืออยู่บ้างเล่นเกมอยู่บ้างเล่นมือถืออยู่บ้างคุยโทรศัพท์อยู่บ้างทุกคนวางพรึบ แล้วก็ ไปวิ่ง แล้วก็คือวิ่งจริงๆจากนั้นก็คือคุมหิ้วลิฟไปที่ห้องฉุกเฉินด่วนเสร็จปุ๊บ คือทุกคนดีมากคือแบบเอาลิฟไปแบบได้ทันควันมากคือเอาลิฟไปห้องฉุกเฉินเพราะว่าถ้าเกิดช้ากว่านี้มีสิทธิ์ทางเดินหายใจอุดกั้นแล้วก็หายใจไม่ออกได้คือจะอาการจะรุนแรงเสร็จปุ๊บทุกคนรีบพาลิฟไป ไปถึงห้องฉุกเฉิน เป็นรุ่นน้องอยู่ คือเป็นหมอแล้วนะแต่เป็นรุ่นน้องอยู่อ้าวพี่ฤทธิ์ มาทำอะไรที่ ER ครับ กูมาเที่ยวมั้ง คือเขาไม่ได้เห็นเขาอาจจะคิดว่าเราหน้าแดงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า พี่อนาไฟแล็กซิส เอ้าแล้วพี่จะเอายาอะไรบ้างดี เอ้า คือนี่มาในฐานะคนไข้ คือนี่ต้องมารักษาตัวเองเหรอ คือ ก็เลยเอาเตียงให้พี่เอาเตียงให้พี่นอนก่อนไหม นอนเอาเตียงไปนอน พี่จะเอายาอะไรบ้างครับเอายาแก้ผื่นก่อนไหม เอามาฉีดก่อนเสร็จปุ๊บก็เลยฉีดแค่ยาแก้ผื่นก่อนเพราะว่าตอนนั้นยังหายใจดีอยู่คิดว่ายังไม่เป็นอะไร เสร็จปุ๊บ ก็ฉีดยาแก้ผื่นไป แล้วระหว่างนั้นก็ผื่นยุบฉีดปุ๊บผื่นยุบทันทีเลยดีมากเลยนะฮะ ระหว่างนั้นยังปวดท้องอยู่โอ้โหปวดท้องนอนดิ้นทุรนทุรายไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ก็ไม่หายสักทีกลัวครับทีนี้กลัว เกิดภาวะใหม่แทรกซ้อนขึ้นมา Hyperventilation Syndrome รู้จักใช่ไหมฮะ ใครเคยดูซีรีส์เกาหลีจะรู้นะครับเขาชอบเอาไปใช้นะครับซีรีส์ไทยก็เริ่มใช้ Hyperventilation Syndrome หรือว่าโรคอะไรวะ แปลเป็นไทยคือเป็นโรคหายใจเร็วมือจีบนะฮะเคยเห็นไหมครับเข้าตามห้องเชียร์ห้องวากพวกที่โดนพี่ด่าเสร็จปุ๊บจะรู้สึกจะ <laughs> แล้วก็มือก็จะจีบเข้า คือนี่ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะเป็นนะฮะ ก็เป็นคาที่แล้วนะฮะอยู่ดีมือก็งอเข้าอย่างนี้แล้วก็ <laughs> เพราะว่ากลัวนะฮะคือสาเหตุมันเกิดจากการกลัวคือกลัวโดนใส่ท่อช่วยหายใจคือเพราะว่าฤทธิ์ แบบเกิดจากคิดเยอะคือรู้เยอะคิดมากอย่างนี้แหละก็รู้ว่าตัวเองเป็นหอบหืดแล้วแบบเฮ้ยต่อไปเราปวดท้องแล้วเรามีผื่นขึ้นแล้วต่อไปทางเดินหายใจต้องอุดกั้นแน่เลยทำไงดีเราต้องโดนใส่ท่อช่วยหายใจแน่เลยคือคิดไปไกลมากหายใจ แล้วก็มือก็จีบเข้าอย่างนี้ฮะ จีบเข้าน้องคนเดิมก็เดินมาถามเอ้าพี่มือจีบ แต่ว่าสติยังดีอยู่ทุกอย่างสติดี มือฉีดมือฉีดพูดไปไม่ค่อยได้มือฉีดมือฉีด เอายาอะไรไหม คือณจุดนั้น คือยังต้องมาสั่งยาเอง น้อง ยังไม่ต้องเอายาพรุ่งนี้พี่มีราวต่อพรุ่งนี้พี่อยู่เวรเดี๋ยวพี่จะง่วง ขอถุงมาครอบปากพี่ก็พอ วิธีการแก้คือเอาถุงมาครอบเอาถุงมาครอบปาก เดี๋ยวพี่ control breathing พี่เอง วิธีการรักษาคือการสงบสติอารมณ์และควบคุมลมหายใจให้เป็น hyperventilation syndrome ไม่ต้องกลัวไม่ตายนี่รู้นี่ก็เลยรู้ว่าไม่ตายก็เลยว่าไม่ต้องเดี๋ยวพี่ควบคุมลมหายใจพี่เอง เพื่อนนับ หายใจเข้า หายใจออก คือต้องนับช้าๆต้องหายใจช้าๆก็มือก็ยังจีบกันหายใจเข้าหายใจออกมือค่อยๆคลาย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บอาการปวดท้องก็ไม่ค่อยดีขึ้น ก็เลยว่า ไม่ไหวแล้วปวดท้องมาก ฉีด เดินมาปวดท้องมาก พี่ปวดท้องยังไม่หายอีกเหรอเอายาอะไรไหม คือก็ยังต้องสั่งยาเองอีกน้องเอาอะดรีนาลีนมาฉีดให้พี่จนจบเถอะให้เสร็จเถอะ อะดรีนาลีนคือยาที่ใช้รักษา anaphylaxis นะครับคนที่เป็นจะต้องมีพกติดตัวคนที่เป็นแบบรุนแรงจะต้องพกติดตัวไม่งั้นเสียชีวิตได้นะครับเอาอะดรีนาลีนมาฉีดให้พี่เถอะก็ฉีดปุ๊บ หายเลยทีนี้ภายในครึ่งชั่วโมงอาการดีขึ้น ก็เดินกลับบ้านสบายใจพรุ่งนี้อยู่เวรต่อ ชีวิตหมอทรหดมามันไม่เป็นอะไรไงฮะ เหมือนแม่อวยลูกเลย ลูกรักษาตัวเองได้ด้วย นะฮะ ก็ปลอดภัยดีนะฮะตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากว่าทุกคนก็ระวังนะใครแพ้อะไรคือมันไม่จำเป็นนะว่ารอบนี้เราแพ้แค่ผื่นขึ้นแล้วต่อไปเราจะแพ้แบบเบาลงหรือรุนแรงมันไม่ได้แน่นอนนะเพราะบางทีเราอาจจะแพ้แบบรุนแรงอย่างนี้ได้เผื่อบางคนไปแล้วไปเที่ยวเกาะหรืออยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยที่แบบว่าเราไปเข้าถึงการแพทย์ยากอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ระวังเลยนะเรื่องแพ้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะพอนิดคิดว่าอ๋อกินกุ้งผื่นขึ้นเม็ด2เม็ดไม่เป็นไรหรอกหลอกตัวเองมาตลอดเพราะว่ากลัวกินกุ้งไม่ได้นะครับปรากฏว่าเนี่ยก็มาถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งเราจะแพ้แบบรุนแรงเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็เลยต้องงดกุ้งไปตลอดชีวิตใครซื้อกุ้งมาให้ลิศนะฮะ ฆ่ากันทางอ้อมนะฮะ ไม่ได้นะฮะ นะโอเคจบแล้วเรื่องนี้